แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV ที่มีคนติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และมี ไอ ดี RoV สวยๆ ให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือ add LINE ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ อยู่ในช่องไซซีนะครับ อัดคลิปตอนดึกอีกแล้วตีสี่ครึ่ง โอ้ย ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Allain นะครับผมใน patch ใหม่ที่ถูกปรับ มานะครับผม อันนี้ผมก็ไม่กล้าพูดเลยว่ามันจะเรียกว่าเก่งขึ้นหรือเหี้ยลงนะครับ ก็ Allain เนี่ยเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนอ่าถ้าตีลมนะครับ มันจะมี stack นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับอ่าใครที่ชอบตีลมดักพุ่มเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้วนะฮะเออต้องตี target เท่านั้นถึงจะอ่า Starburst Stream ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ Starburst Stream สามารถเดินได้แล้วนะครับ นี่ดู Starburst Stream เดินได้ไอ้เหี้ย สามสี่ รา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  นี่ แล้วก็กิมมิคพิเศษที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอย่างก็คือ skill สองเนี่ย ถ้าผ่านฮีโร่หมู่เนี่ย มันก็จะ stack ได้เพิ่มนะครับ คือคิริโตะเนี่ยจะมีสี่ stack นะ ถ้าโดนฮีโร่ตัวเดียวก็จะได้หนึ่ง stack นะครับ แต่ถ้าโดนฮีโร่สี่ตัวขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้สี่ stack ขึ้นมาเต็มๆนะครับปึ๊บ อย่างนี้นะ มันจะทำให้เราปลดล็อก passive ปั๊บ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 นี่ เป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ แล้วก็ อ่า ถ้าเราเก็บ stack แบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ อ่า สมมติเราตีไปสี่ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่สี่มันเป็น stack สีส้มนะครับ แล้วถ้าเราลั่นไปตีครั้งที่ห้า มันจะรีแบบนี้ ถูกไหม แต่ตอนนี้คือสมมุติว่าถ้าเราตีไปรัวๆเกินห้าทีแล้วเนี่ย มันจะไม่ reset นะครับ passive เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ตอนนี้ passive ก็จะอยู่ยาวไปเลยเลยนะฮะ รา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  ประมาณนี้ประมาณนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะ ส่วนเรื่อง ulti AOE แล้วมันปลดล็อก passive ท่าหนึ่งเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันทำได้ตั้งแต่ patch เก่าหรือเปล่านะ เพราะผมไม่ได้เล่นคิริโตะนะ แล้วก็วิธีการ combo นะครับ เพิ่มเข้ามานะก็คือสมมุติว่าเรา Starburst Stream อยู่นะครับ นี่เราสามารถใช้ skill สองเพิ่มระยะหรือว่าออกระยะได้นะครับ แบบนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บอะไรประมาณนี้นะ เอ มันสามารถใช้ได้นะครับ ปุ้มแบบเนี้ย เอ เกียนดีเกียนดี แล้วก็ตอนที่ Starburst Stream อยู่เนี่ย เราสามารถใช้ท่าสองไป slow ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ ปึ๊บ มันก็จะได้ stack นะ เอ เออเกียนดีเกียนดี แล้วก็หนึ่งสิ่งที่ถูกปรับนะครับก็คือ skill passive ของ skill สองนะครับ ปกติเนี่ยมันจะเป็นการล็อกขานะครับ ถ้าผ่านศัตรูเนาะ แต่อันนี้คือไม่ล็อกขาแล้วครับ มันจะทำการ slow เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะ ก็ อ่าอาจจะเอ่อ nerf หนักไปหน่อยนะสำหรับจุดนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ ผม วิเคราะห์หรือว่าอ่าน patch ไม่ค่อยเก่งนะ ก็เดี๋ยวไปชมเกมในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยฝั่งนั้นไม่มีเวทเลย
จะเป็น
เสร็จกู
damage ล้วนเอาของกันสักชิ้น
ออกไอ้นี่ไงเชียร์รอสของทงของแท้งอะไรไรละ
เอเลนดอร์ฟาร์มไวขึ้นว่ะ
ช้าลงแล้วเปล่าพี่
ไม่ไม่ไม่ช้าไม่ช้าพี่ว่าฟาร์มไวขึ้น เนี่ย เสร็จละ
คิริโตะหายนะ
ลอง
เล่นเล่นไอ้นี่นะไอ้ไซเบเรสมา
พี่มาร์คมาเปล่า ผมตัดคลิปตึงๆอยู่ ถ้ามันหิวเดี๋ยวมันก็มาหาผม นี่ไงมันหิวจริง อ่าโดน slow นี่ไง slow double อุ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
โอ้จบแล้ว ผมนึกว่ามันจะตายก็เลยไม่ได้กด ulti เฮ้ยเล่นได้นะเนี่ยมันไม่มี ulti เลย
เกือบแล้วเกือบไปแล้วผม
ผมมี ulti
ไอ้ตัวแม่งเหี้ยยิบหายเลยสัตว์เนี่ย
เอาก่อนไหมเอาก่อนไหม
โคตรเกลียดอ่ะ
ไปไปเอา object ก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บครับ
อันนี้อยู่นะพี่ภายในหกวิอะมันทำโบนัส damage ด้วยแล้วมันถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย เออ
ช่วยด้วย สกิด
ตีนะ
อุ้ย อุ้ย โอ้ ล่วง คิริโตะมันไม่มีอันตินะ
เอ้าเราก็ตายเฉย
สวย ไปช่วยไปช่วยก่อนดีกว่า
อีกสิบวิมันมีอันตินะ
บูขึ้นวะ บูขึ้นวะบูขึ้นวะ
จะขึ้นมั้ง ผมว่าดักนี่ดีกว่า
แน่
มันมีอันติแล้วนะไอโตะ
เดี๋ยวเอา
พี่มามาหาผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเรียกก่อน
มีแวะด้วยเหี้ย จบแล้ว จุ๊บหลอด
สวย
ยอมมัน
เฮ้ยนะคอนมา
ใช่ปะอุ้ยอุ้ยเทรดอยู่
เกือบตาย
อุตส่าห์ไอ้เหี้ยว่าได้เทรดนะ
อืม
มาล่างหน่อยครับ
ล่างเยอะนะฝ่ายกันจะได้นะ
เล่นได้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 
มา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  อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหตาย
นะเขาตัดเขาตัด
พี่มาร์คเติมช้ามากเลย
เออ
สวย จุกจุก นี่ไม่มีล็อกขาละเอเลนดอร์ชอบ อ้าว ไอ้เหี้ย นี่แวนได้นะเนี่ย
ได้ไหมเนี่ย
ระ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 
ไม่ไหวนะมันสองตัว
กดไปเพื่อตาย
หนี
อุ้ย โหกำลังจะวาร์ปเอ็กเอ็กเลย
นาคอสอยู่บน เล่นได้นะเล่นได้นะ
เนี่ยขี่วิโรจน์ก้าวไกลไป
นี่ ชนแม่งเลย
แล้วก็ตาย
ไอ้เหี้ย มันคอมโบไงวะกูคอมโบน็อกอัพไม่เป็นวะยากเลยเหี้ย
skill หนึ่งตอนสไลด์เข้าไปมันจะมียกขึ้นมาเหมือนทิกซี่รอบหนึ่ง
อ๋อ ก็คิดว่าพาสซีฟมันพาสซีฟไม่ใช่นี่อ๋อ พาสซีฟ ฟื้นฟู อ๋อสกิลหนึ่งน็อกอัพไอ้เหี้ยกูคิดว่าพาสซีฟน็อกอัพ
ไอ้ยเอาดิล่าง
ตีมังกรรอละ
อืมไอ้สัตว์อืม
สวย
อืม
กลาง พี่พี่มีดูราคาในกี่วิ
ยี่สิบสองวิ
เอาเลยตีดาวด้วย
อืม ดี
คือ
ออกหน่อยก็ได้ว่าของแท้ง
อู้ไอสัตว์ลุมกู สวยยื้อได้อยู่ ทำไมคิริโตะตีแล้วแม่งมันยังไงมันปรับใหม่อ่ะ
ใช่พี่
อืม
สตาร์เบิร์ดทีมเดินได้พี่ตลกปะ
อืม บางคนก็เล่นเยอะดี แวนแม่งอันอันทีโคตรขี้หมาตอนเนี้ย
อย่างวะ
อันทีอันทีไม่มีดาเมจเลย
ว่าไงครับนาคอส นั่นแหละครับตาย อ่า อ่าผมโดนคลิปตีตายตลก ถ้าผมเป็นงั้นชนใครก็ได้
ขึ้นรถนี่มา หลับไปซัดไปเที่ยงล่างนี่มา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยสวยนะนะ
อุ้ย อุ้ยเยอะโคตร
เอ้า
อุ้ย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับเหมือนลอยเว้นอย่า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 ล้าผมอย่าล้าผม กำลังจะเท่กำลังเท่ครับกำลังเท่ เออไอ้เงี้ย กูว่ากูตายเองแม่ อ้าวเรียบร้อยครับเวเลสวืดอย่าเพิ่งจบครับคลิปยังไม่สิบนาที
สวย โอเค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 
บ่ามันต้องตัดจำคัดด้วยไง เขาเรียกยืดเยื้อ เนี่ยวัยรุ่นสตรีมเมอร์ต้องสามทางพี่
สามทางสามทาง
ไม่สามทางไม่จบแต่แต่แต่ทีมเราเหมือนอยากจบมากนะฮะ
อะไรนะอาม
ยุ้ยกลับบ้านยุ้ย พี่กลับบ้านยุ้ยกลับบ้าน แค่นี้พอน้ำมันแพง
น้ำมันแพงก็มา
เราด้วยครับ ผมไม่มีบท เราด้วยเราด้วยกำลังมาครับพี่ชาย กูขี่แวนแล้วครับเฮ้ย
โอ้ตก
ช่วยด้วยครับรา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 
สวย
เอาแม่งจริงเอาให้หมดสตาร์เวิร์ทีมเดินได้นี่ซินซินอะไรอ่ะมันระเบิดอะไรอ่ะ
ฆ่าตัวตาย
เออนั่นแหละจบเลยระเบิดเวลา อ้า โอเคพี่
ตะโกนไม่ได้
ได้แล้ว
ได้ยังได้ได้คิวเลยใช่ไหม
สักที สักทีเหนื่อย
ใครได้เอ็มวะ
เหนื่อย
คิวได้เอ็ม
เหนื่อยจริงตัวโคตรกากปรับมายังไงก็กากเหมือนเดิมโอเคเต็มสิบผมให้หก